กันนัตกะชาดกชาดกว่าด้วยกิ้งก่าได้ซับในสมัยพุทธกาลเมื่อครั้งที่พระบรมศา,ศ,าศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระเชตวันมหาวิหารทรงปรารบพระปัญญาบารมีของพระองค์ในอดีตชาติแล้วจึงทรงตรัสพระธรรมเทศนาดังนี้ วันหนึ่งขณะที่ภิกษุทั้งหลายอยู่ในโรงธรรมสภานั้นได้มีการสรรเสริญพระปัญญาบารมีของพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าพระองค์ทรงเป็นผู้มีปัญญาบารมีมากพวกท่านทั้งหลายพระศาสดาของพวกเรานี้ทรงมีพระปัญญาที่ยิ่งใหญ่เหลือเกินพระองค์สามารถที่จะปราบวาทะของผู้อื่นได้ทำคนเหล่านั้นให้สิ้นพยศ และได้ประธานบนรรพชาให้ตั้งอยู่ในมรรคผลทั้งนี้ก็เพราะพระองค์ทรงมีพระปัญญาที่ลึกซึ้งนั่นเองเมื่อก่อนข้าก็เคยหลงผิดแต่พระองค์ทำให้ข้าเห็นธรรมแล้วออกบวทในพระศาสนานับว่าพวกเราโชคดีจริงๆที่มีศาสดาเป็นผู้มีปัญญาในขณะที่ภิกษุทั้งหลายสนทนากันอยู่นั้นพระพุทธองค์ก็เสด็จผ่านมาถึง สรงทราบว่าภิกษุทั้งหลายสนทนากันเรื่องพระปัญญาบารมีของพระองค์ดูก่อนภิกษุทั้งหลายไม่ใช่แต่ในบัดนี้เท่านั้นที่ตถาคตมีปัญญาแม้ในอดีตการเมื่อยานยังไม่แก่กล้าขณะที่กำลังบำเพ็ญบูรพจริยาเพื่อพระโพธิยาณอยู่เราก็เป็นผู้มีปัญญามาแล้วเหมือนกัน ขันตรัสเสร็จแล้วพระพุทธองค์ทรงประทับนิ่งอยู่เหล่าภิกษุทั้งหลายจึงกราบทูลวิงวอนให้ทรงประกาศเรื่องราวแต่หลหลังจึงทรงนำอดีตนิทานมาสแสดงดังนี้ในอดีตการมีพระราชาพระนามว่าวิเทหะสวยราชสมบัติอยู่ในกรุงม,มิถิลาแคว้นวิเทหะ พระเทวีของพระองค์มีพระนามว่าอุทุมพรเทวีต่อมาพระองค์ได้มโหสถมารับราชการเขาเป็นอมาต์ที่ทรงโปรดปรานมากข้าขอแต่งตั้งเจ้าให้เป็นอมาต์คอยรับใช้ข้าอย่างใกล้ชิดขอพระไทยพระเจ้าค่ะวันหนึ่งเมื่อพระเจ้าวิเทหราชเสด็จไปพระราชอุทยานกับมโหสถบัณฑิต วันนี้อากาศดีเหมาะแก่การเดินเที่ยวชมอุทยานเจ้าว่าจริงไหมมโหสถจริงดังที่พระองค์ตรัสพระเจ้าค่าในขณะนั้นมีกิ้งก่าตัวหนึ่งอยู่บนปลายเสาค่ายมันเห็นพระราชาเสด็จมาก็ลงจากเสาค่ายมาหมอบที่แผ่นดินแล้วทำการพงกหัวอยู่ไปมางือกเงือกงักงักมันเป็นเงือกเงืองักงัก พระราชาทรงทอดพระเนตรเห็นอากับกิริยาของกิ่งก่านั้นก็ทรงสงสัยจึงได้ตรัสถามแก่มโหสถมโหสถเอ๋ยเจ้าดูกิ่งก่าตัวนั้นสิมันทำอะไรของมันกันกิ่งกากำลังถวายตัวแด่พระองค์อยู่พระเจ้าค่ะแม้แต่กิ่งกาก็ยังถวายตัวแก่ข้างั้นหรือพระองค์ทรงมาก้วยพระบรารมี แม้แต่กิ้งก่าตัวนี้ก็ยังยำเกรงต่อพระองค์พระเจ้าค่ะจริงดังเจ้าว่าเมื่อมันถวายตัวก็จงให้ทรัพย์แก่มันเถิดขอเดชะกิ้งก่าไม่ต้องการทรัพย์ขอเพียงพระราชทานแค่เนื้อก็เพียงพอแล้วถ้าเช่นนั้นข้าจะให้เนื้อแก่มันวันละหนึ่งมาศก็แล้วกันพระราชาทรงรับสั่งโปรดให้ราชบุรุษซื้อเนื้อให้แก่กิ้งก่าวันละกึ่งมาสะกะัด ทุกวันเจ้ากิ้งก่านั้นก็จะมาคอยรับเนื้อที่ได้รับพระราชทานเอ้านีเา่เนื้อกึ่งมาสกะของเจ้าอ,อร่อยอร่อยได้กินเนื้อทุกวันแบบนี้สบายเลยเรา <laughs> ทุกเช้าราชบุรุษจะต้องไปยังตลาดเพื่อซื้อเนื้อกึ่งมาสกะนี้มาให้แก่เจ้ากิ้งก่า วันนี้รับอะไรดีละท่านขอเนื้อครึ่งมาสก,กะเท่าเดิมท่านมาซื้อเนื้อครึ่งมาสก,กะทุกวันไปทําอะไรหรือเนื้อแค่นี้จะพอกินได้ยังไงข้าเอาไปให้กินกากินเจ้าอย่าถามมากข้ามีธุระต้องรีบไปต่อมาวันหนึ่งเป็นวันอุโบสถซึ่งในวันนี้จะไม่มีการฆ่าสัตว์ราชบุรุษจึงไม่สามารถหาเนื้อมาให้กิงกาได้ วันนี้เจ้าไม่ขายเนื้อรอึวันนี้เป็นวันอุโบสถงดกาาสัตตชีวิตไม่มีที่ไหนเขาขายเนื้อกันหรอกโถเอ้ยแล้วนี่ข้าจะทำยังไงดีล่ะเฮ้ยนี่ข้าต้องวุ่นวายแบบเนี้ยเพราะเจ้ากิ่งกาตัวนั้นแท้แทราชบุรุษถือเงินกึ่งมาสะกัดนั้นแต่ก็ไม่สามารถหาเนื้อมาให้กิ้งก่าได้ระหว่างที่กำลังเดินเข้าออกร้านขายเนื้ออยู่นั้นราชบุรุษก็คิดบางอย่างขึ้นมาได้ หาเนื้อไม่ได้แล้วเงินเนี่ยจะทำยังไงเอเงินนี่ข้ารู้แล้ววันนี้ไม่ได้กินเนื้อก็เอาเงินนี้ไปก็แล้วกันราชบุรุษกลับจากตลาดแล้วก็เอาเหรียญกึ่งมาสกัดนั้นมาเจาะรูตรงกลางแล้วร้อยด้วยได้เอามาผูกไว้เป็นเครื่องประดับที่คอกิ้งกาวันนี้ข้าหาเนื้อให้เจ้าไม่ได้ เอาเงินนี้ไปแทนแล้วกันเอ๊ะอะไรว่าเออใส่แล้วก็เท่ดีเหมือนกันแฮะด้วยเหรียญกึ่งมาสกัดนั้นทำให้เจ้ากิ้งก่าลำพองถือตัวเสมือนมันมีทรัพย์มากมายเพราะอาศัยทรัพย์ที่ห้อยคอนั่นเองข้ารวยแล้วฮ <laughs> ตอนนี้ข้าเป็นกิ้งกาที่รวยที่สุดในเมืองเน่ให้พวกเราดูนั่นสิหน้ามันไสจริงๆน้อย <No. S 2> ชูคออวดอยู่นั่นแหละมันคงคิดว่าตัวเองมีทรัพย์เท่าพระราชาสินะกิ้งกาทั้งหลายไม่ต้องอิจฉาไม่ต้องอิจฉาถ้ายินดีให้พวกเจ้าขอยติดตามข้าก็ได้นะ <laughs> <laughs> ข้าไม่เอาด้วยหรอก จนโชคบ,บ้าไปคนเดียวเธอนั่นสิไปกันดีกว่าอย่าไปยุ่งกับมันเลยครั้นในเวลาต่อมาเมื่อพระราชาได้เสด็จมายังพระราชอุทยานก็ทรงมองหาเจ้ากิ้งก่าตัวนั้นมโหสถเจ้ากิ้งก่าตัวนั้นมันหายไปไหนซะแล้วล่ะมันอยู่บนเสานั่นแหละพระเจ้าค่ะ เจากิ้งก่านั้นแม้เห็นว่าพระราชาทรงเสด็จมาก็ไม่ได้ลงจากปลายเสาค่ายเพื่อทำความเคารพพระราชาเช่นเดิมด้วยเพราะมันเข้าใจว่าตนเองมีทรัพย์เสมอพระราชามันจึงทำตนเสมอพระราชาด้วยตอนนี้ข้ามีทรัพย์เสมอพระราชาแล้วข้าจะไม่ต้องลงไปหมอบกราบทำความเคารพใครอีก พฤติกรรมของเจ้ากิ้งก่าที่เปลี่ยนไปนั้นสร้างความสงสัยให้แก่พระราชาเป็นอย่างยิ่งเพราะไม่เพียงจะไม่ลงมาแล้วมันยังยกหัวร่อนไปมาบนปลายเสาค่ายอีกด้วยมโหสถทำไมเจ้ากิ้งก่าตัวนั้นมันถึงไม่ลงมาหมอบเคารพข้าเหมือนแต่ก่อนเจ้ารู้หรือไม่ว่ามันเป็นเพราะอะไรมันถึงได้ทำตัวกระด้างถือตัวเช่นนี้ ลำดับนั้นมโหสถบัณฑิตเมื่อตรวจพิจารณาด้วยปัญญาแล้วจึงรู้ว่าวันนี้เป็นวันอุโบสถโดยปกติจะไม่มีการฆ่าสัตว์ราชบุรุษเมื่อหาเนื้อไม่ได้จึงเอาซับกึ่งมาสกัดซึ่งเป็นค่าอาหารนั้นมาผูกคอให้มันแทนเพราะอาศัยซับนี่เองจึงทำให้กิ้งกาเกิดความถือตัวเจ้ากิ้งกานี้ได้ซับกึ่งมาสกะซึ่งไม่เคยได้มาก่อน มันจึงคิดว่าตัวเองมีรั์ทัดเทียนกับพระองค์พระเจ้าค่ะพระราชาทรงสดับคําตอบแล้วจึงเรียกราชบุรุษมาสักถามก็ได้รับความจริงตรงดังคําของมโหสถทําให้เลื่อมใสในสติปัญญาของมโหสถยิ่งนักดีมากเจ้าไม่ได้สักถามใครๆเลยแต่สามารถรู้นิสัยและจิตใจของกิ่งกาได้อย่างถูกต้องดีละ ข้าจะมอบรางวัลให้แก่เจ้าขอพระไทยพระเจ้าค่ะพระราชาทรงพระราชทานสวยที่เรียกเก็บค่าผ่านประตรูเมืองทั้งสี่แก่มโหสถบัณฑิตแต่ด้วยความกริ้วที่มีต่อกิ้งก่านั้นจึงทรงรับสั่งให้ทหารจับกิ้งกามาฆ่าทิ้งเสียแต่มโหสถได้ทูลทัดทานเอาไว้น้อยเจ้ากิ้งกา บังอาจนักคิดจะทำตัวเสมอข้าธรรมดาของสัตว์เดรัจฉานย่อมโง่เขลาไร้ปัญญาติดหลงในทรัพย์ขอพระองค์โปรดประทานอภัยโทษให้แก่มันเธอพระเจ้าค่ะจริงของเจ้าถ้าอย่างนั้นข้าก็จะไว้ชีวิตมันพระเจ้าวิเทหาราชทรงยกโทษให้แก่กิ้งก่านั้นครั้นพระศาส,าสดาทรงนำชาดกนี้มาตรัสเล่าแล้วทรงประชุมชาดกว่า พระเจ้าวิเทหราชในครั้งนั้นได้มาเป็นการุธายีภิกษุในบัดนี้ส่วนมโหสถบัณฑิตก็คือเราตถาคตในบัดนี้แหละ